โยสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับอาร์มไทเกอร์สตาร์จะมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมครับ bedwars นะครับผม ตะกี้ลืมถ่ายขอโทษทีครับ สีแดงแตกแล้วนะครับผมไปทุบมาเองอะ เริ่มเกมผมต่อบล็อกไปทุบเลยมันก็ต่อบล็อกมา ขออภัยแล้วผมลืมถ่าย ปิ้ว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  โอ้โห ดาบทองเลยเหรอไม่เด้ไม่เด้ มาที่บูกัน มาอย่างเนียนเห็นป่ะโอ้โหเกือบตกยังไม่ตกยังไม่ตก จะตกแล้วแหละ ตกแล้วผม ยาคู ตกแล้วครับผม มีแขกรับเชิญนะคุณสอนนะครับอันนี้เขาไปกินข้าวนะครับผมตอนนี้ อยู่มากๆฝนตกเขาบอกว่าแหลกกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะครับ ว้าย แป๊บนึงนะครับ มาแล้วมาแล้วอะไรนะอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วมารับ ถ้าเสียงเบาไม่เป็นไรนะผม ไม่รู้เบาหรือดังหรือปานกลางก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อะไรครับอะไรครับโอ้โหมีธนูแล้วคนหนึ่ง เฮ้ยลืมกระโดดมันแหลก ฝนตกแล้วแหลกอ่ะ เฮ้อ ลัคกี้บล็อกมา9อันนะครับผม นี่สุ่มเลยโอ้โหไฟแช็กแกล้งเพื่อนได้เลยนะ แล้วมันก็จะดับเอง สีเหลืองลองไปทุกสีเหลืองกันเถอะ ปิวปิวปิว โอ้ยแหลกแหลก ปิว ปิวจะไปไหน ปิวตกไปซะ โอ้นี่นักตุยหลัง ตุยหลังเลยนะผมเขาเรียกว่าคนป๊อตนะครับคนตุยหลัง
ใครโทรมาวะเนี่ย
ตอนนี้มีคนโทรหาคุณสอนครับ
ตองนี่แยะ
คุณสอนครับเมื่อไหร่ยายนี่ได้ครับ
ทอดไข่กินอยู่
รีบเล่นแล้วผมถ่ายคลิปอยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหถึงด้วยโอ้โหผมนี่อึ้งเลย จบ มันก็ใช้เหมือนกันนะผม ทำอะไรครับทำอะไรครับผม จะตกแล้วตกเลยด้วยซ้ำใหม่ โอ้ใช้สูตรผมนี่หว่า มีแต่คนชอบตุยหลังแบบ ทำตามผมไม่ชอบเลยแบบเนี้ย ใช้ตอนแรกมันไม่ใช้นั่นน่ะ โอ้ยสีเหลือง อุ้ยแหลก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 โอ้ตกเอง อุ้ยแหลกเกิน ทุกเซิร์ฟไม่เห็นจะแหลกเลย โอ้ยแหลกต้องมันต้องแหลกดูวะเนี่ย นั่นไงล่ะ มันครับ อะไรครับ ตกลงไปงั้นก็ตกลงไปคนหนึ่งครับเดี๋ยวคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง มา part ที่แล้วไอ้นั่นนะครับ คลิกเต็ม เราจะมาเล่นกันต่อนะครับ ไปเคลียร์มาแล้ว แล้วใครเขามาครับผม ตองนะแจ๊ะ
สวัสดี
ไม่ต้องมาติดคลิปหรอกตองนะจงนะตองนะแจ๊ะอะไรเนี่ย ออกเขาก่อน โอ้ย จะแพ้ชนะมาดูกันแล้ว เฮ้ย โหใครมาผมว่าแพ้มั้งครับ โอ้โหตกรอบสองครับผม ด่านนี้มันก็ตกอย่าง ตกอย่างเลย มาแล้วอย่าตกไปไม่ได้ว่าอะไรครับผม เฮ้ยอย่า มา ตอนนี้คุณสอนเราเน็ตหลุดมั้งครับ ไม่เป็นไรครับเหมือนลืมอะไรไปเลยฮะ โอ้โหทีมกินมีหนึ่งคนผมนี่เองครับ โอ้โหต้องลาโลกแล้วเหรอครับ ต้องลาโลกแล้วนะครับผม คนเดียวก็สู้ได้ไม่เป็นไรไม่กลัว โอ้โหดาบเหล็กแพ้ ไปจัดการเขากันครับผม ดึง ผมอยู่นี่ มันตกไปแล้วนะครับผม ตกไปแล้วครับสอง ตกไปแล้วครับสาม มาตีเพื่อน แหลก จะยังไม่บุกฐานเขานะสงสาร คนเดียวก็บุกได้ โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยโปป่ะน่ะ เฮ้ยโป โอ้ยโอ้ยเจอโปครับผม โปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โปไม่โปหกไม่รู้ ตอนนี้ทำการบุกฐานเขากันก่อนนะครับผม มากลางกันเหรอแล้วไงอะมากลางแล้วไงอะ โอ้โหตก เฮ้ย ไม่มีเพื่อนนะผมตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วครับ น่าจะนานทำแบบนี้ ดาบเหล็กโอ้โหดาบเหล็ก ผมนี่ถึงกับร้องคำว่าแพ้นะครับเจอดาบเหล็ก โหลุมเท่านั้นแหละครับ สามมันก็ได้3กล่องใช่ไหม เรื่องนะครับผม อะไรเหรอครับผมคุณสอน
ทีเมื่อกี้แบตหมด
โอ้แบตโน้ตบุ๊กเขาบอกนะครับผมท่านผู้ชม
แบตหมดตอนกู
แบตโน้ตบุ๊กครับผมนะครับเอ้ยเขาหมดนะครับ ผมเลยต้องเล่นคนเดียวนะครับผม เห็นไหมผมอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่รู้ทีมผมจะแตกเมื่อไหร่แต่ผมต้องทีมผมจะต้องแตกแน่เขาดูดิ
เห็นครับ คุณเก่งอยู่แล้ว
โอ้เนี่ยมันแหลกของนั้นแหละก็เลยไม่ชอบเล่นแบบนี้ แบบนี้มันแหลก เพราะว่าฝนตกตอนฝนไม่ตกไม่แหลกหรอก คลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยนะครับ หัวแตกยาก อันนี้แตกยากชัวร์ โอ้เมื่อไหรจะแตกวะเนี่ย ต้องบุกทีมเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่งั้นไม่แตก
โอ้ยเจอมันยิงธนูแล้วคุณสอนหลุดทำไมนะไอ้สอนจะหลุดทำไมครับผม
ไม่ได้หลุดครับแบตหมด แบตหมดตอนที่ผมทำกับข้าวอยู่ด้วยครับ
ทำกับข้าวโอ้โห แล้ว ถ้ามีเสียงแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนถ่ายตอนเช้าใหม่ๆสดๆครับหนึ่ง ใหม่ๆสดๆ
ตอนคืนที่เกียจถ่ายครับ
ตอนกลางคืนผมที่จริงผมชอบถ่ายตอนกลางคืนนะครับแต่วันนี้ถ่ายตอนกลางวันกันบ้าง เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะ ประเด็น คืออะไรครับผม ประเด็นคือต้องไปฆ่าสีแดง
ผมอยากรู้ทำไมคนนึงต้องโทรมาหาผมด้วย
ประเด็นคืออันนั้นแหละประเด็น เขินป่ะล่ะ
ประเด็นคือไอ้อามเมื่อไหร่
ประเด็นโอ้ย โอ้ได้ตั้ง8อันแล้วมรกต
ประเด็นคือเมื่อไหร่
ประเด็นคืออะไรครับ ประเด็นคืออะไรครับผม
คือ
ประเด็นคือครับ คือเอาเพชรไปเก็บในนี้นะครับผม
ประเด็นคือประเด็น
อะไร ไม่ต้องมาทำไมครับผม มารับไปนอนเหรอครับ What โอ
เดอะ
้ ทุกคนเดี๋ยวผมไม่อยู่กันนะครับผม ขอบอกว่าผมจะไม่อยู่ เพราะผมเก็บมรกตทีมันก็ยิงผมนะครับแล้วมันก็จะยิงผมตกเดี๋ยวคอยดูครับ โอ้นั่นไงล่ะยิงตายเลยแหละไม่ตกหรอก เดี๋ยวผมถ่ายคลิปนี้เสร็จก่อนนะครับผม
ถ่ายคลิปนี้เสร็จทำไมเหรอครับ
ผมจะไปแล้วบ้านพี่ผม พี่โดมดักกันแบ็คทุกคนคงจะรู้จักกันนะครับผมไม่รู้รู้จักเปล่า
ไม่ถึง ยังไม่ถึง เลย 3:30แล้ว
ไม่รู้อยู่ดีเขาบอกมารับ โอ้ยตก โอ้เกลียดมากจะบอกให้ตกเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันไม่ทุบเตียงกันสักทีมันไม่ทุบเตียงนะครับ
หลอกกู เออทำไมต้องไปนอนกับพี่ด้วย
ทำไมอะครับนานๆเจอกันครับ นานๆเจอกันต้องคิดถึงกันนะครับเข้าใจไหมครับโอ้โหได้ดาบเหล็กมาผมนี่จบเลย
ไม่ได้เจอกันนานไง
เออ จบไหมครับคุณในนี่คุณสอน
อยาก
ดากอน
ไปเจอพี่ว่ะ
สมลักกี้บ็อกก่อนนะครับผม
มันจะทำท่าไง
เผื่อได้ธนูก็คงดี
พี่ชายจุ๊บหน่อย
เฮ้ยนี่กวนนะครับสอนน้ำตุ๋ย
ใครวะ
คลิปหน้าถ่ายเกมอื่นบ้างเดี๋ยวครับเกมมายคราฟเนี่ยผมมีเกมเดียวน่ะ เฮ้ยวันนี้ผมจะถ่ายนะครับเกมอื่น ไปถ่ายที่บ้านพี่นะครับเกมอะไรไม่รู้ Assassin's Creed มั้งพูดเลยนะครับ เกมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ที่บ้านผมไม่ได้มายคราฟเนี่ยที่แกโหลดเกมอื่น มายคราฟกับเกมฟีฟ่าครับตรงนี้หูดาบเหล็ก3อัน
ผมฟีฟ่าฮอน พีบี
PB ผมก็มีครับแต่ขี้เกียจทำทุกคนคงจะไม่ดูหรอกผมว่า เอามายคราฟก่อนครับเล่นมินิเกม เฮ้ยธนูมาดิ โอ้โหธนูมาแล้วผม โอ้ยเหมือน
ผมนี่ หนี
มาต่อนะผมกิ๊กเต็ม3รอบไม่ได้คิดต่อกิ๊กเต็มหรอ10 นาที10 นาทีไม่รู้มันบอก นิดนึงนะครับผม
คุณน้ำครับ
อะไร
ห้องไหนครับ
ชาตินี้ยังไม่จบสักทีครับ วันไหนมันจะจบครับ
ยังไม่จบเหรอครับ
ยังครับผม ผมรอนานเกินเหตุแล้วจังหวะนี้ โอ้ยไม่ถึง โอ้ย จะตุยหลังสักหน่อย ไม่ถึงนะครับผม ทำไมมันต้องไม่ถึง ผมอยากรู้ เอาดาบทองไปครับดาบเหล็กยังไม่ต้องครับ เดี๋ยวเฟื่อซะหน่อย มันตามแล้วนะครับผมทำการตุยหลังนะครับ แล้วเราก็ทำการต่อขึ้นนะครับผม
พูดน้ำครับ
อะไรครับ
ว่าป้าย
จะเรียกทำไมครับผม
เว้นวอป้ายอะไรครับ ผมลืมครับ
ป้าอะไรไม่รู้อะป้าสามครับโอ้โหเจอยิงอีกแล้วครับตกอีกแล้วมรกตผมไม่ได้สักรอบหนึ่งครับ ว้าย แล้วตานี้ถ้า มันทบ10 นาทีผมขออนุญาตตัดนะครับไปตอนที่ชนะเลยนะครับ ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว นี่มาทุบเตียงสักที
ผมนี่ถึงกับเหลอเลย
ผมงงตรงที่มันไม่มาทุบเตียงนี่แหละแล้วนี่ก็ตกอีกแล้วโอ้โห เกลียดมากจะบอกให้แบบเนี้ย
ใครตายใครตายไปคนนึง
ผมไม่รับตาย แล้วเหลือก็ทีม yellow นะผม
อยาก
เหลือ2ทีมตอนนี้ เราต้องทำการบุกมันกันนะครับผม บุกคนเดียวไม่ได้หรอกแอสสินบอก ผมจะมาลองบุกคนเดียวนะครับผม เข้าใจไหมครับผม
ใครพิมพ์อะไรวะ
โอ้โหมันชนะได้ไงครับ ผมนี่ยิ้มเลย เหลือเล่มเดียวแล้ว มันมาค่อยใช้ธนู ผม lucky block ก่อนครับ
อามจบแล้วบอกด้วยเด้อ
ครับผม
ครับผม
จะจบแล้วครับผม มันกำลังมาบุกฐานผมแล้วด้วยซ้ำไปตอนนี้ พี่นี่อึ้งมาเลยนะหยง แต่ตอนนี้ผมก็มึนเลยแล้วนะครับ มึนอ่ะเข้าใจมึน เข้าใจไหม มันยังไม่มานะครับผม
บอกหู้ใจ
อะไรอย่าโทรครับใครมันโทรไม่รู้ครับ
เหมือนผมเลยครับ โดนโทรเหมือนกัน ไอ้ก็มาแกล้งโทรอย่าให้ผมรู้นะครับ
ผมไม่แกล้งโทร ดีเจเฟิร์สเราออนแล้วนะผมคุณเฟิร์สแคทเทอร์เมื่อวานนะครับ คนตลกตลกครับ บุกมาเลยโดยใช้ดาบเหล็ก ทุย มันมีธนูแล้วนะครับผม มีไปก็เท่านั้นแหละ เดี๋ยวผมก็มีอะไรครับ
มี อย่าเส้นผมมีเพียงแค่คุณและกับผมให้ใจ
ลองทีเพลงเสียเพลงเสีย
จะไหมนั่นแหละ
มันก็มีดาบเหล็ก
น้อง
ธนูงั้นเหรอโอ้โหผมไม่มีครับธนู lucky block แน่เลย แล้วมันก็จะมาบุกฐานผมแล้วคอยดู
ใครมาเอ่ยครับ First Caster เหรอครับ
ดีเจเฟิร์สเรามานะผมถ่ายคลิปอยู่ครับดีเจเฟิร์ส
อะไร เออคลิปหายแหละกูไปดีกว่า
อย่าครับอย่าไป
ไอ้นี่กวน
เดี๋ยวอัดคลิปด้วยกันเนี่ยแหละ
ไอ้สอน
อะไรเนอะ
ไอ้คุณสอนเนี่ยนะครับ
ไปครับ
เขาขี้มาตูด
บ้าเลยครับ
พูดเล่น
จะบ้า
อุ้ย มันมาแล้ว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 
7 5
ชีวิตนี้ผมจบ
4 2 1 0
ตูดยิงปั๊มคิว จีนโดนแล้วค่ะ อ้ว ยิงมั่วยิงมั่ว ตายครับ โอ้ย
พี่ตอบบอกไม่ไปอีก
ผมบอกแล้วผมเล่นไม่เป็นนะครับ
ทำไมวะตอบบอกทำไมวะตอบไม่ไป
แต่โม แล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย
จบไวมากอ่ะ
จบไวเลยอ่ะสามสายนี่แหละโอ้โห30 กว่านาทีแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยอย่ามา
เล่นตั้งนาน
ฟาร์มทอง
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วครับไปแล้วนะครับเราบั๊กมาเกิดที่ไหนไม่รู้